เฮ้ยเฮ้ยทางสู่สวรรค์นะครับทางสู่สวรรค์นะครับโอ้พี่ออฟอะไรเนี่ยเกือบแล้วเกือบได้ห่อ
Crank it up. Wow.
ทางทางเหรอไป ไปเลยไป เฮ้ย เจอใครวะ หกห้าศูนย์ Very good. Bye ท่าน ไปกลับทุกคนนะครับตอนนี้ก็อยู่เขาใหญ่เที่ยงนะครับ เดี๋ยวรอรันกลับแล้วนะครับ พี่อ๊อฟก็น่าจะไปรับลูกด้วยนะครับตอนนี้เห็นว่าไปรับลูก X-Max ตัวตึง โอเค ไป เราจะไปแล้วไปไม่ได้ พี่มาแต่บุรีรัมย์เหรอครับนี่เที่ยวไหนนอนี่ อ๋อพักอยู่เลย มาแต่ไหนพี่ เสิงสางโอ้ไกลอยู่เด้อ ไปเหรอ โอ้มาเที่ยวพักผ่อน ไปพี่อ๊อฟนำเลย ไปเลยไปเลย เอ้อาสามไม่ใช่อาสามแต่สามเลยวะ รอไหม <laughs> ไปแล้ว อาสิบห้าตัวร้ายพาเราแบบมาทางลัดนะครับ นายมันร้ายป่ะนะครับ นายมันของจริง ไป กลับกัน ขากลับก็อาจจะรีบหน่อยนะครับรีบกว่าขามาเนาะ เฮ้ยงานแต่งนะ เยสอยากแต่งด้วยอ่ะ พระเจ้า เจเจเจอาสามมันจะไปก่อนนะครับเราน่าจะอยู่กับ อาร์ สิบห้าดูทรงละเฮ้ยไม่ได้ อาร์ สามดิติด อาร์ สาม แซด สาม Let's go let's go ขอยาวๆ อย่างว่าแหละนะก็คือแบบเราแม่ง น่าจะจี้ไป ก็ตัวพันเนาะ คือแบบบิดแล้วมันก็มาทุกคนนะครับก็คือบิดเป็นมาแหละนะครับตามที่เคยได้ยินแบบหลายๆคนก็พูดแหละ แต่เขาเนี่ยนะครับมัน พอวิ่งกับรถเล็กอ่ะมันจะต้องแบบเออใช้รอบนะครับ สูงสักนิดนึง ก็จะใช้เกียร์สูงหน่อยนะครับ แต่รอบไม่ได้ไม่ไม่สูงหรอกเฮ้ยรถแม่งสวยป่ะรถตู้โอ้โห น่ารักแบบ คิคุโนเนะมากนะครับรถตู้นะรถแบบเก่าดูคลาสสิกนะครับ แต่คือรถเก่าคลาสสิกแต่ว่าแม่งดูออกเป็นแบบแนวน่ารักอะนะครับตะมุตะมิดี วันนี้มาเที่ยวก็พักผ่อนนะครับก็ค่อนข้างสนุกนะแต่ว่าแดดที่ออกมาทุกคนนะครับบางคนบอกว่าแดดมันอาจจะ เย็นสบายนะครับจริงๆแล้วไอ้เชี่ยแดดแดดแดดโคตรร้อนอะนะครับ แดดคือมันจะร้อนกว่าปกติหน้าหนาวอะแล้วก็ อากาศอะด้วยความที่แบบมันเย็นเว้ยนะครับแล้วก็มันถูกแดดอะเราก็อาจจะแบบรู้สึกมันไม่ได้ร้อนมากอะนะครับแต่พอเราตากแดดนานๆมันแสบคอเว้ย นะครับ ไปเดี๋ยวก็น่าจะรันแบบโหดแล้วรอไม่ได้แล้วสี่โมงลูกรอนะครับ อาจจะบินไปก่อนแต่เราก็วิ่งกับสิบห้าไป เหตุผลนะครับเพราะว่า ไปรับลูก นะแต่เจ้าไฟก็น่าจะ ขับชิวๆนะครับก็นั่นแหละ ผมก็ไม่อะไรหรอกนะครับ ก็ให้ถึงอย่างปลอดภัยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวสี่โมงนะครับไปถึงนั่นน่าจะประมาณสี่โมงครึ่งก็แหละไม่น่าจะเกินนั้นหรอกนะครับ เพราะมันอยู่ไม่ไกลจากที่พักมากนะครับเพราะว่าบ้านผมก็อยู่แถว อำเภอสูงเนินนะมันก็อยู่ติดกับพวก วัดหลวงพ่อโตนะครับก็เลยไปนิดหน่อยนะครับแถวสีคิ้วนี่แหละนะครับช่วงนี้ก็ไม่น่าจะต่างอะไรกันมากมายขนาดนั้นนะครับ ก็เลยว่ายืนร้อยยี่ไปก็ได้นะไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับ เพราะว่ามากับน้องก็สิบห้าด้วยนะครับแล้วก็ชวนน้องมานะครับมาเที่ยวขับรถเล่น เดี๋ยวก็รอนะครับปกติแล้วนะครับผมรอหมดเลยนะครับ ส่วนใครมีธุระรีบก็รันไปก่อนก็ได้ รอได้หมดนะครับ แต่ถ้าทริปสองสามร้อยโลอันนี้ก็ไม่ไหวนะครับถ้าทริปมันไกลนะ มันต้องยืนร้อยสี่ร้อยห้าร้อยเจ็ดแล้วมันต้องรีบนะครับท่านทำเวลาหน่อยอ่ะ เพราะว่าไม่งั้นมันมืดมันก็จะ ไม่ทันการนะครับ พี่แกน่าจะยืนร้อยห้ากลับบ้านนะพี่อ๊อฟอะร้อยห้าถึงร้อยเจ็ดได้เลยเพราะว่ารถแกอะขับได้ ร้อยหกกับร้อยเจ็ดเลยนะ มาสามแรงจัดนะครับถ้าไม่มีลมตีนะคือเป็นทางเรียบๆแล้วความเร็วแม่งได้อะ แกเคยไล่ร้อยหกสิบแปดหกสิบเก้านะมีมีแต่ร้อยเจ็ดนานๆ เพราะว่าทาง ในจังหวะแซงนะครับ ปลายน่าจะหาจังหวะที่มั่นใจแล้วดูทรงแล้วนะครับ หาจังหวะที่แบบเฮ้ยดูมั่นใจจริงๆว่าไม่มีอะไรมาเขาถึงจะแซงนะ แต่ก็เป็นการขับที่โอเคอยู่นะหมายถึงว่าปลอดภัยอะนะครับ มุมเนี้ยคือมองไกลเลยเราอยู่ระยะเราอ่ะเราจะมีจี้นะครับถ้าเราจะแซงอ่ะ ผมมองระยะไกลเลยนะครับผมมองไปนะครับผมสอดปุ๊บนะครับอ่ะโอเคทางเนี้ยกว้างอ่ะผมตบนะผมตบขวาเข้าซ้ายเลยนะครับ แต่แบบเนี้ย ก็คือแบบ มองไกลๆก่อนคือชัวร์ว่าเฮียเลนขวาไม่ไม่มีอะไรมาจริงนะ อันนั้นทำได้นะครับแต่ถ้าไปเราไม่ชัวร์เนี่ยคุณอาจจะโดนห่อก็ได้นะด้านขวานะครับแต่ไม่รู้ว่าน้องน่าจะรู้หรือเปล่า รถเยอะจัดเลย รองเท้าหลวมสัตว์เลย เสียงตรงเนี้ยเฮียแม่งโคตรกล้องอ่ะ แต่ใส่รองเท้าเราแม่งเหมือนจะหลุดว่ะอะไรวะ อันตรายนะใส่รองเท้าหลุดอ่ะ เลนขวาแถวนี้อันตรายมากๆนะครับบอกเลย เนี่ยเราไม่เบรกมันก็รถมันก็เบรกให้นะเพราะว่าเรามี engine นะครับ ขอให้รองเท้าไม่หลุดเถอะนะครับจะไม่ค่อยขยับเท้ามาก เฮ้ยเฮ้ยทางสู่สวรรค์นะครับทางสู่สวรรค์นะครับโอ้พี่ออฟอะไรเนี่ยเกือบแล้วเกือบได้ห่อ โอ้ my god นะไปสิบห้าลั่นเลยลั่นเลย ต้นหลังเขาจี้สุดแล้วท่าน ลั่นเลยสักร้อยยี่อ่ะ ร้อยยี่เลยร้อยยี่เลย บนหัวจะเจียว
Hey, bruh, crank it up. Wow. Wow.
โอ้ โอ้ นู่นไปแล้วนะแกอาจจะอาจไปเนี่ยรีบรับลูกนะครับ ไปเดี๋ยวรอปลายืนไปเลย รอน้องสิบห้ายืนเท่าไรผมก็เท่านั้นแหละ ตอนนี้น้องขับไปร้อยสิบประมาณ เลนขวาสุด <laughs> ดูเลนขวาสุดนะครับ รถคิดตูดไว้แหละเลนขวาสุด โอ้เครื่องปั้นดินเผาเยอะเลย น่าซื้อไปตั้งอยู่บ้านสักสองสามชุดเนาะ ไปสวย ไป อ่าเกือบร้อยยี่แล้ว อาชา มารอได้เสมออ่ะผมว่าสายชิว ความปลอดภัย พี่ออฟแบบใส่สุดมากนะครับไปแล้วร้อยหกร้อยเจ็ดแหละดูทรงแล้ว หายจากแมปแล้ว น่าจะคันหน้าบอกว่าพี่ออฟอ่ะน่าจะไปแล้วไม่ไม่แน่ไม่แน่นะอาจจะไม่ใช่ก็ได้อาจจะไปแล้วแหละ เพราะว่าร้อยหกระยะความเร็วร้อยหกไม่น่าอยู่แค่นี้ น่าจะไปแล้วนะครับ พี่ก็น่าจะไปแล้ว อันนี้เป็นสกูปปี้ แกหายไปแล้วล่ะ ตอนนี้ความเร็วหนึ่งร้อย เลนขวาแม่งหน้าขับขวาละเลนนี้แม่ง หลุมเยอะมาก ปลาต้องวิ่งขวาเลย น้องยืนเท่าไหร่วะร้อยหนึ่งใช่ปะ ก็ประมาณนี้แหละ แม่กูขับเกียร์สอง มาชิวๆเลย น่าจะได้อยู่บ้างร้อยยี่ ได้อยู่เลย หรือว่าขากลับน้องไม่มั่นใจวะว่าจะไปทางไหน อ๋อเขาทำทางเหรอไป ไปเลยไป เฮ้ย เจอใครวะ หกห้าศูนย์ Very good ไปท่าน ขวาไปขวา ขวาว่างขวาว่างขวาว่าง ไปแช่นานแล้วแซงเลย ไม่มั่นใจกลางกระจกก็ได้ ไปแซงไป ไป นี่ก็เดี๋ยวรอน้องก่อนนะครับความร้อนเราอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแล้วนะครับอีกสิบสี่นะครับเราจะฮิตนะครับเพราะว่าผมต้องขับแบบทำความเร็วหน่อยให้ลมมันตีเข้าห้องเครื่องนะครับ ก็จะบรรเทาอาการร้อนได้สำหรับตัวพันที่ฮิตเร็วนะ อ่ะตอนนี้ปลายก็น่าจะพอยืนร้อยกว่าแล้วนะครับพอยังหน้าซัดหน่อยนะครับตอนนี้เรามาถึงนี่ครับโหวัดหลวงพ่อโตแล้วมั้งเนี่ยนะครับจะอุทยานนะตอนนี้มาถึงแล้วใหญ่ที่สุดนะครับของโคราชแล้วนะครับวัดหลวงพ่อโตนะครับ ก็เป็นสถานที่นะครับทำบุญนะครับฮิวใจได้ดีเลยนะครับ วันไหนที่ถ้าเป็นสายบุญก็ไม่ควรพลาดนะครับวัดหลวงพ่อโต ไปไปยาวๆเลยน้อง หกห้าศูนย์ ไปยาวๆใส่ไปเออนะครับตามถ่ายให้ ไปเลยนั่นแหละนะครับ ไปอย่างนี้นะครับรออยู่แล้วผมว่า ผมว่าสโลว์ไหลไปอยู่แล้ว อันนี้ทำเฮ้ยทำประปาป่ะวะ เฮ้ยทำประปาไม่เสร็จเลยพระเจ้า ทำประปาประปาว่ะ หกห้าศูนย์หกห้าศูนย์เมื่อกี้ทักทายไปหนึ่งขบวนห้า ยกนิ้วโป้ซ้ายได้นะแต่ยกนิ้วโป้ขวาไม่ได้ผมว่าแม่งเก่ง <laughs> ไอ้เหี้ยแล้วมือขวาแบบเป็นมือที่แบบออกแรงใช่ป่ะแล้วมันบิดคันเร่งอ่ะไอ้เหี้ยขับไปเขาขอชาเลยว่ะแล้วกลับมาคือแบบอักเสบออกเอ็นอ่ะ แล้วทำให้นิ้วผมแบบ มันเจ็บอ่ะ มันหมดแล้วเหรอวะ
Sexy ladies want part with us, inna the car with us, them not war with us. Inna the club, them want flex with us, to get next with us.
ไม่ร้อยสิบสองหรอ เนี่ยถ้าที่